มีสิ่งมีชีวิตอยู่บน สาม I Atlas หรือไม่ นี่ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวในแบบหนังไซไฟ แต่เป็นชีวิตในความหมายของจักรวาล คำถามนี้ไม่ได้มาจากยูทูบเบอร์หรือนักเล่าเรื่อง แต่มาจากศาสตราจารย์ Avi Loeb นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาเคยพูดประโยคหนึ่งที่สะเทือนทั้งวงการมาแล้วว่า เท่าที่เรารู้ เราอาจเป็นชาวดาวอังคารก็ได้ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ สี่จุดสอง พันล้านปีก่อน หินจากดาวอังคารถูกแรงชนดีดออกสู่อวกาศ และบางก้อนเดินทางมาถึงโลก หนึ่งในนั้นคืออุกกาบาตที่ชื่อว่า เอ แอล เอช แปดสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่สำคัญคือ มันไม่เคยร้อนเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสระหว่างการเดินทาง นั่นหมายความว่า ถ้ามีจุลชีพติดอยู่ มันสามารถรอดได้ แนวคิดนี้เรียกว่าแพนสเปอร์เมีย หรือชีวิตอาจเดินทางข้ามดวงดาวได้เหมือนเมล็ดพืช แต่บางคนก็ตั้งคำถามต่อว่า ถ้าอารยธรรมขั้นสูงมีอยู่จริง พวกเขาจะหว่านชีวิตโดยตั้งใจหรือแบบสุ่ม และนี่คือจุดที่ สาม I Atlas น่าสนใจครับ กล้องโทรทรรศน์ตรวจพบว่ามันมีน้ำ มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีคาร์บอนมอนอกไซด์ มีมีเทน และโมเลกุลอินทรีย์พื้นฐานของชีวเคมี พูดง่ายๆ คือ มันมีวัตถุดิบของชีวิต แต่น่าสงสัยกว่านั้นก็คือ มีเทนถูกตรวจพบในจังหวะที่ไม่ควรเกิดขึ้นตามหลักอุณหพลศาสตร์ ถ้าพูดให้เห็นภาพ มันเหมือนคุณเห็นน้ำแข็งละลาย แต่ไอน้ำกลับออกมาทีหลังไฟไหม้ บนโลกมีเทนจำนวนมากมาจากสิ่งมีชีวิต แน่นอนครับว่า นี่ไม่ใช่หลักฐานว่ามีชีวิตแน่ ๆ แต่มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่มี และในวิทยาศาสตร์ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คำถามแปลก ๆ แต่คือการรีบสรุปก่อนที่ข้อมูลจะพูดจบ และ สาม I Atlas อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์จากสวนแห่งจักรวาลที่พวกเขาตั้งใจส่งมา คำถามจริง ๆ คือ ถ้าวันหนึ่งเราพบว่าชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่โลก มนุษย์พร้อมหรือยังที่จะยอมรับว่าเราไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ สามารถติดตามข้อมูลเชิงลึกของ สาม I Atlas ทั้งหมดได้ที่ช่อง YouTube ของเรา ลิงก์ช่องที่โปรไฟล์ แล้วคุณจะรู้ว่า สาม I Atlas คือสิ่งที่เราไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้เลย ขอบคุณครับ